ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามา ซ่อมรอกนะครับ เพราะว่าแก๊สมันไม่ดังนะครับ เดี๋ยวเราจะมา DIY แบบบ้านๆกันนะครับ ก็อุปกรณ์ของเราก็จะมี ครับอุปกรณ์ที่หาได้ <laughs> กาวครับ ถ้าเป็นกาวร้อนก็จะดีนะประหยัดหน่อยครับ แล้วก็ นี่เลยครับอุปกรณ์พื้นๆคลิปหนีบกระดาษนะครับ ก็พลาสเตอร์นะครับ แล้วก็ครีม เอาไว้งอคลิปนะครับ ก็ เริ่มแรกก็ถอดรอกมาดูกันครับ นะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับ ครับ เราจะเห็นนะครับทางใน ตัวสปริงมันหักไปแล้วนะครับ ก็เราก็เริ่มแรกนะครับ เอากิ๊บออกมางอเพื่อทาบมันนะครับ ก็วิธีการเทียบนะครับ ให้เราเอาตัวเฟืองเนี่ยออกมาจากรอกนะครับ แล้วก็คว่ำตัวรอกลงไปอย่างนี้ครับ คว่ำตัวสปูลลงไปนะครับ แล้วก็เอาเฟืองใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้วางเทียบตัว คลิปหนีบกระดาษได้นะครับ ว่าสูงต่ำแค่ไหน แล้วเราก็งอให้มันเข้ารูปนะครับ นี่ครับ ดัดออกมาก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะโค้งเข้ากับตัวสปุนนะครับ แล้วก็ดัดเป็นรูปทรง แล้วก็งอปลาย นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับตัวเฟืองได้นะครับ เราก็เทียบกับสปุนของเรานะครับ ให้ใกล้เคียงที่สุด เนี่ยครับ เพราะมันจะเข้าเฟืองพอดีนะครับ เราก็แต่งเอานะครับ ให้มัน เข้าใกล้ที่สุดของเรา พอได้แล้วเราก็เอาผ้าเทปนะครับ พลาสเตอร์นะครับ มาแปะ จริงๆใช้เป็นพลาสเตอร์ผ้าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ยึดติดดีกว่า แต่ประเด็นอันนี้ผมไม่มี ผมก็เลยเอาเท่าที่มีใช้ครับ แล้วก็ตัดเป็นแนวเนี่ยครับ ตัดเป็นแนวยาว เพื่อจะแปะ ยึดกับตัวสปูลแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเรามาเทียบเพื่อที่จะแปะนะครับ เนี่ยครับ พอเราแปะแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะฮะ แล้วเราก็แต่งเอานิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วเราก็ทำการหยอดกาวนะครับ แปะแล้วเราก็หยอดกาวเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันยึดติดกันนะครับ เราก็อาจจะแต่งนิดๆหน่อยๆ หรืออาจจะเอา ถ้าเป็นพลาสเตอร์ผ้านะครับ มันจะยึดติดดีกว่า แต่นี่ผมไม่มี ที่ผมเอาเช็ดชู่แต่งเพิ่มเอาแล้วกันนะครับ ก็ครับ ของผมใส่เป็นเช็ดชู่เพิ่มไปนะครับ ก็หยอดกาวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาเทสเสียงกันดูนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ก็ครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้จนแห้งแล้วนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองประกอบและฟังเสียงไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ใส่เฟืองกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ครับ เสียงแข็งๆลั่นๆกันเลยนะครับ ก็ ก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆเราจะมาอัปเดตกันให้ กันได้ให้รับฟังกันนะ รับฟังรับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ